สวัสดีค่ะ รถสวยๆนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับครอบครัวก็ได้ค่ะ ไปเที่ยวขึ้นเขา หรือว่าไปเที่ยวภาคเหนือ ไปเที่ยวน้ำตกไปได้สบายเลยนะคะ รถครอบครัวค่ะทุกท่าน Ford EcoSport นะคะ เป็นรถปี 2014 แต่แจ้งจดทะเบียนในปี 2015 เกียร์ออโต้ สีเดิมโรงงานไม่เคยติดแก๊สค่ะ สามารถเติม E20 ได้นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc เครื่องเดิมจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง เครื่องดีมาก สามารถทำความเร็วได้สบายค่ะ แล้วคันนี้นะคะมาอยู่ในช่วงของการปรับลดราคาพิเศษ เหลือเพียง 159,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดง สภาพสวยกิฟนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีระบบคำสั่งเสียง เบาะหลังพับได้ ใส่ของได้เยอะค่ะทุกท่าน รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ค่อนข้างหายากกันแล้วสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวไปใช้งานกันอยู่ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ คันนี้สภาพดีมากๆ นอกจากภายนอกจะสวยแล้วนะคะ ภายในยังสะอาดตา ไม่โทรม เบาะหนังแท้เดิมทั้งคันเลยค่ะ สวยสะอาดไม่มีรอยขาด เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวย หน้าปัดคอนโทรลสวยนะคะ ไม่มีรอยแตก เรือนไมล์ขึ้นครบทั้งหมด ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ดี เพลงมีฟัง เบาะหนังสภาพดีค่ะ ช่วงล่างแน่นเลี้ยวสุดไม่มีเสียงดังนะคะ สามารถทำความเร็วกันได้สบายเลยทีเดียว รถทรงดีไม่มีย้วยนะคะ โช้คหนึบทั้ง 4 ต้น ระบบเบรก ABS เบรกดีมากๆ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ยางปี 2023 ดอกยางยังดี ใช้งานได้สบายนะคะ 159,000 บาท ราคาสุดคุ้ม รถบ้านแท้เดิมๆ ไม่เคยติดแก๊ส สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถดูรถได้ตลอดเวลาค่ะ แถวเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี มีบริการขับส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านได้ทั่วไทย วิดีโอคอลให้ชมรถสดๆก่อนได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดดูรถสามารถติดต่อคุณเหน่งโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ในคลิปนี้เลยนะคะ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะทุกท่าน เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ เพื่อสอบถามข้อมูลและนัดหมายเข้าชมตัวรถนะคะ ด้านหลังกว้างๆค่ะ เบาะหลังพับได้ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้เยอะ ใส่สัมภาระได้เยอะนะคะทุกท่าน จุของได้เพียบค่ะ รถสวยกว้างๆแบบพร้อมใช้นะคะคันนี้ เครื่องยนต์ประหยัดเดินทางไปได้สบายเลย เป็นรถมือเดียวป้ายแดง ที่ทางด้านเจ้าของเดิมดูแลถึงมากค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ บอดี้สวยเดิมๆตลอดทั้งคันค่ะทุกท่าน ทรงสวยสีสันดูดี ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อย สนใจเน้นติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรหรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ